Time is unforgiving. I know our love will linger on for eternity.
สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะในกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะในวิชาคอมพิวเตอร์ชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะสำหรับในวันนี้นะคะก็ยังคง ขึ้นเรื่องใหม่แล้วเราขึ้นเรื่องใหม่แล้วใช่ไหมคะ ต่อจากนี้ไปเราจะใช้โปรแกรม Microsoft Word 2007 ใช่ไหมคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนรู้ในเรื่องของความสามารถของเจ้าโปรแกรม Microsoft Word ไปแล้วนะคะยังจำได้ไหมว่าความสามารถมันมีอะไรบ้าง จำได้ไหมธรรมชาติ จำไม่ได้ พอถามปุ๊บใส่หน้าทันทีแล้วโอ้โหยังมั่นใจจำไม่ได้จริงๆธรรมชาติ ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวให้จดใหม่อีกนะ สามารถพิมพ์งานได้เก่งมากค่ะ สามารถ เก็บข้อมูลได้เอาเดี๋ยวก่อนเงียบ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  เดี๋ยวขอธรรมชาติคนเดียวก่อน ขอธรรมชาติคนเดียวขอธรรมชาติคนเดียว เอาเพื่อนเงียบแล้วตอนนี้ตาธรรมชาติบ้าง ความสามารถของเจ้าโปรแกรม Microsoft Word ก็เขาพิมพ์ไปแล้ว ทำอะไรได้อีก วาดภาพได้มันก็ได้เหมือน 2003 นั่นแหละ 2003 ทำอะไรได้ 2007 ก็ทำได้เหมือนกันนะคะแล้วก็รูปร่างหน้าตานั้นก็คือจะสวยงามกว่านะคะได้กลับไปทบทวนบ้างหรือเปล่าคือไปลองเปิดเจ้าโปรแกรม Microsoft Word 2007 ดูบ้างไหม เปิดมีใครไปเปิดบ้างไหม ลองเข้าไปบ้างหรือยัง ยัง ถ้ายังนะคะเดี๋ยวเราก็วันนี้แล้วกันนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องการเรียกใช้งานนะคะแล้วก็หน้าตาของเจ้าโปรแกรมนี้นะคะดูว่าอะไรบ้างที่มันแตกต่างไปจาก เดิมนะคะมันจะสวยกว่าไหมนะคะมันจะใช้ยากกว่าไหมบางคนบอกใช้ยากกว่าแต่พอใช้ไปนานๆเนี่ย ครูว่ามันก็ง่ายนะคือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปภาพหมดอย่างใน 2003 เนี่ยเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องไปที่เมนูไปเลือกตัวนั้นคือมันเป็นข้อความใช่ไหมคะแต่พอ 2007 เนี่ยคืออยากทำอะไรเนี่ยมันเห็นเป็นรูปร่างชัดเจนเลย คือมองรูปปุ๊บเราจำได้คือความจำเนี่ยมันจะจำได้ง่ายขึ้นนะคะอ่ะไปดูที่สไลด์เลยค่ะ การเรียกใช้งานนะคะและหน้าจอการเรียกใช้งาน เรียกใช้ยังไง มีใครเรียกใช้งานเจ้าโปรแกรม Microsoft Word 2007 เป็นแล้วบ้าง เป็นไหมคะ เชื่อว่า เชื่อเลยนะคะว่า เป็นกันทุกคน เป็นกันทุกคนนะคะครูเชื่อว่าเป็นกันทุกคนนะคะ2003 เปิดได้ไหม Word ใครยังเปิด 2003 ไม่ได้ยกมือขึ้น ไม่มี ใครเปิด Word 2007 ไม่ได้บ้างยกมือขึ้น ก็ไม่มีนะคะถูกต้องที่เป็นคำตอบแบบนี้เพราะว่า 2003 เปิดยังไง 2007 ก็เปิดแบบนั้นแหละค่ะ 2003 เปิดยังไงคะ ไปที่ Start ไม่เพื่อนบอกไม่เคยเลย Start ไม่เคยได้เดินไปหาเลยมาถึงมันอยู่ที่ไอคอนหน้าเดสก์ท็อปก็ double click ที่ไหนที่ตัว W ใช่ไหมคะสัญลักษณ์มันแต่ทีนี้นักเรียนต้องระวังแล้วเพราะเครื่องของนักเรียนเนี่ยมันจะมีทั้ง2เวอร์ชันมีทั้ง 2003 และ 2007 2003 จำหน้าตาได้ใช่ไหม เราก็จะไปเปิดอันนั้นแล้วก็เปิดอีกอันหนึ่งง่ายนิดเดียว นะคะง่ายมาก การเริ่มใช้งานโปรแกรมนะคะ Microsoft Office Word นะคะ ต้องจดไหมเนี่ย ต้องไหม ไม่ตอบต้องไม่ต้อง ต้องไม่ต้อง ต้องก็ต้อง ตามใจค่ะเดี๋ยวนักเรียนเรียนแล้วไม่มีความสุขนะคะอยากทำอะไรครูก็ให้ทำค่ะตามใจ แต่ยึดคำตอบแรกนะครูบอกว่าต้องก็ต้องถ้าเมื่อกี้บอกว่าไม่ต้องก็จะไม่ต้องจด ไม่ต้องแล้วลูกทันไม่ทันแล้ว คำตอบแรกค่ะเพื่อนไปทางคุณเซ็งอะเนาะเซ็งเลย แทนที่จะไม่ต้องจด อ้าวหายไปตัวหนึ่งเหรอ ตัวอะไรหาย เอาตัวอะไรหายบอกด้วย ตัวทีอีกตัวหนึ่งหายไปนะคะ อยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลัง ข้างหน้าอ้าว ถ้าอยู่ข้างหน้ามันจะเป็นสตาร์ทไหมเนี่ยอยู่ตรงไหน ใช่เหรอ ใช่เปล่า ขั้นแรกนะคะคือคลิกที่ปุ่ม Start นะคะบนแถบ Taskbar แล้ว Taskbar อยู่ไหนรู้จักใช่ไหม Start อยู่ตรงไหน Taskbar ก็อยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ขั้นที่2นะคะ เมื่อคลิกที่ Start เสร็จนะคะเราก็ไปเลือกที่ปุ่ม All Program นะคะเลือก Microsoft Office เคยไหมเข้าไปที่ปุ่ม Start เนี่ย เวลาเลือกโปรแกรมเคยไหมคะ เคยแต่ใช้บ่อยไหม ไม่บ่อยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยดูที่หน้าเดสก์ท็อปก่อนใช่ไหมคะถ้าหน้าเดสก์ท็อปมันมีไอคอนของเจ้าตัวที่เราต้องการจะเปิดไม่ว่าจะเป็น Word Excel หรือ PowerPoint เนี่ยนักเรียนส่วนใหญ่เลยก็จะคลิกที่หน้าเดสก์ท็อป แต่ถ้าเกิดว่าเราเกิดไปใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่อื่นเขาไม่เอา ขึ้นมาโชว์ไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปเนี่ยนักเรียนก็จะได้รู้อีกวิธีหนึ่งในการเปิดนะคะวิธีนี้คือเป็นวิธีที่พื้นฐานเลยนะคะ ยังไงต้องเปิดเจอแน่นอนนะคะ บางคนเข้าแต่ที่ไอคอนเป็นพอไปเครื่องอื่นไม่มีเข้าไม่ได้เลยเครื่องนี้ไม่มีโปรแกรม Word งานไม่ได้ทำพอดีกันนะคะ แล้วเราก็เลือก Microsoft Office Word นะคะ 2007 เวลาใครเปิดผิดเนี่ย นักเรียนดูเพื่อนด้วย ว่าเปิดถูกหรือเปิดผิดนะคะ เรียบร้อยนะคะลองมาดูภาพประกอบนะคะไปที่ปุ่ม Start นะคะ คลิกเลือก All โปรแกรมนะคะแล้วก็ไปเลือกเร็วไปนิดนึง Microsoft Office นะคะแล้วเราก็เลือก Microsoft Office Word นะคะ 2007 นะคะ รูปร่างหน้าตาของไอคอนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะคะ มันจะเป็นเหมือนภาพซ้อนๆนะคะเดี๋ยวค่อยดูตัวอย่างนะคะทีนี้มาดูส่วนประกอบนะคะบนหน้าจอของโปรแกรมบ้างนะคะเพราะว่าหน้าตามันเนี่ยเปลี่ยนไป ทีนี้เวลานักเรียนต้องรู้จักส่วนประกอบบน หน้าตาของเจ้า 2007 ซะก่อนนะคะเพราะว่างั้นเวลาคุณครูบอกว่าให้ไปที่แถบนักเรียนก็จะงงแล้วตรงไหนเขาเรียกแถบนะคะเดี๋ยวบอกให้ไปที่ริบบอนและอะไรคือริบบอนนะคะ เราต้องมาทำการรู้จักกันสักนิดนึง ถามว่ามันจะเหมือนกันไหมคล้ายคล้ายกันนะคะคล้ายๆคือแตกต่างกันไม่มากเท่าไหร่ ส่วนเหมือนกันก็ เยอะส่วนต่างจากกันก็คือแค่ตรง เมนูเท่านั้นเองนะคะตรงเมนูคำสั่งเนี่ยมันแทบจะไม่มีแล้วนะคะมันจะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปภาพซะทุกอย่างนะคะ ส่วนประกอบบนหน้าจอนะคะคุณครูก็อยากจะแนะนำทั้งหมด 11 จุดนะคะ 11 จุดนะคะ ส่วนที่หนึ่ง นะคะปุ่มนี้ที่มีเพิ่มขึ้นมานะคะปุ่มนี้นักเรียนเห็นกลมๆสีแดงไหม ลืมไปค่ะลืมให้นักเรียนเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ไว้ด้วยเปิดด้วยเพราะว่านักเรียนมองที่จอ เนี่ย จอโทรทัศน์เนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัดเจนนะคะให้เปิดคอมพิวเตอร์ของนักเรียนไว้ด้วยนะคะแล้วก็มองตามไปทีละจุดนะคะนักเรียนเห็นตรงวงกลมสีแดงนี้ตรงไหนนักเรียนก็มองที่เครื่องของนักเรียนด้วย เปิดได้แล้วหรือยัง ได้ยังคะแล้วก็เข้าสู่โปรแกรม Microsoft Word 2007 เลย เข้าไหมหน้าตาเหมือนกันไหมคะ วันนี้เรายังไม่มีการพิมพ์นะคะคือเปิดขึ้นมาเพื่อดูหน้าตาเฉยๆ เข้าได้ยัง เข้าได้ยังคะ เข้าได้แล้วแล้วมองตามด้วยว่าตอนนี้อยู่ที่ปุ่มไหนนะคะอยู่ที่ปุ่มไหนนะคะ สำเร็จยัง สำเร็จแล้วนะคะ ปุ่มแรกนะคะปุ่มแรกปุ่มที่มีสีแดงกลมๆนะคะนักเรียนก็ดูเครื่องนักเรียนว่าอ๋อปุ่มนี้ดูให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะปุ่มนี้นะคะเรียกว่าปุ่มโลโก้ออฟฟิศนะคะ ปุ่มนี้มีหน้าที่ทำอะไร ปุ่มนี้นะคะก็จะมีลักษณะคล้ายเมนูแฟ้มหรือเมนูไฟล์นะคะที่มีอยู่ใน Microsoft Word 2003 เมนูแฟ้มหรือไฟล์นั้นใช้ทำอะไรคะ ใช้ บันทึกงานเซฟงานเปิดเอกสารเห็นไหมคะ อันนี้มันก็จะเปลี่ยนไป เห็นไหมคะเมื่อก่อนเวลาเราจะเซฟงานเนี่ยเราต้องไปที่แฟ้มบันทึกเป็นใช่ไหมเดี๋ยวนี้เราต้องมาคลิกที่ปุ่มนี้แล้วปุ่มโลโก้ออฟฟิศนะคะหรือ Office Button นะคะ นะคะเดี๋ยวพอคราวหน้านะคะสมมุติถ้าเกิดครูบอกว่าเราจะบันทึกงานเนี่ยให้ไปที่ปุ่มโลโก้ออฟฟิศเนี่ยนักเรียนก็ต้องรู้แล้วว่าเจ้าปุ่มนี้คือปุ่ม โลโก้ออฟฟิศนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่า Office button นะคะ ปุ่มที่2ปุ่มที่2ถัดมานะคะใกล้ๆกันใกล้ๆกันเห็นไหมคะมันจะมี เครื่องหมายอะไรอยู่มีสัญลักษณ์รูปอะไรอยู่คะ แผ่นดิสก์นั่นหมายถึงในเรื่องของการ บันทึกงานนะคะปุ่มนี้ก็คือแถบเครื่องมือด่วนนะคะปุ่มนี้คือแถบเครื่องมือด่วนนะคะเป็นปุ่มคำสั่งที่ เรียกใช้งานบ่อยนะคะซึ่งเราสามารถที่จะเพิ่มนะคะเพิ่มปุ่มต่างๆเนี่ยขึ้นมาตรงนี้ได้นะคะสำหรับที่เราต้องการจะเพิ่มแบบใช้ว่าเราอยากใช้งานบ่อยเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเข้าที่เครื่องมือนะคะ save เนี่ยมันใช้งานบ่อยไหม save บ่อยอยู่แล้วเพราะเราบอกว่าทำไมคะเวลาเราปฏิบัติงานเนี่ยควรที่จะมีการ save เป็นระยะระยะไปนะคะ ปุ่มที่2นะคะปุ่มแท็บเครื่องมือด่วน ดูที่เครื่องของตัวเองด้วยมีไหมปุ่มนี้นะคะ สองปุ่มแรกนี่คือ เพิ่มเติมขึ้นมาใช่ไหมคะเปลี่ยนที่อยู่ จาก 2003 นั่นเองนะคะถามว่าปุ่มเซฟใน 2003 มีไหมมีแต่มันก็จะอยู่ที่ เมนูใช่ไหมคะเมนูมาตรฐาน ปุ่มต่อไป ปุ่มนี้มีเหมือนใน2003ปุ่มนี้เรียกว่าปุ่มอะไรคะ เรียกว่า ไม่รู้ปุ่มนี้ใช้ทำอะไร ที่วงกลมสีแดง อะไรนะ ถูกต้องบอกชื่อเอกสารนะคะแล้วก็ชื่อโปรแกรมเราเรียกว่า Title Bar หรือว่าชื่อแฟ้มแล้วก็โปรแกรมนะคะ อันนี้ก็คือแสดงเรื่องรายชื่อของเอกสาร อันนี้มันเป็น Document 1 แสดงว่าเปิดขึ้นมาแล้วเรายังไม่ได้มีการบันทึกนะคะถ้าเกิดสมมุติว่านักเรียนบันทึกแล้วเซฟแล้วเนี่ยนักเรียนบันทึกเป็นชื่อตนเองชื่อธรรมชาติเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นธรรมชาติขีด Microsoft Word นะคะก็คือว่า ชื่อไฟล์ธรรมชาติเปิดอยู่ในโปรแกรม Microsoft Word นั่นเองนะคะ ตัวที่4นะคะเสร็จไหม ตัวที่4ตัวนี้ เปลี่ยนไปไหมคะ